คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนาน และความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำน้องๆหนูๆนะครับ
โอ้ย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  โอ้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 โอเคครับก็กราบสวัสดีเมื่อทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคย รองโต๊ะ CH เพื่อนโอ้ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ผมด้วยละกันนะเพื่อนนะโอ้สำหรับวันนี้ก็อยู่ในช่วงเวลา bonus time อีกแล้วนะ bonus time ก็คือกลุ่มที่บอกเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมนั้นเพื่อนแล้วก็ยังมีเวลาบอกด้วยว่าแตกเวลาไหนถึงเวลาไหนด้วยนะจ๊ะเพื่อนจ๋านะแล้วก็ยังมีเพื่อนในกลุ่มคอยแชร์เกมแตกมาให้ดูอีกหลากหลายเกมเลยนะเพื่อนนะใครสนใจก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะเพื่อนจ๋านะแล้วก็ตอนนี้ ยุทธใหม่นะเพื่อนอยู่ในช่วงโปรโมชั่นนะยุทธใหม่นะฝากเข้ามา เอ่อเปิดยุทธใหม่เข้ามาแล้วก็ฝากเข้ามาสามร้อยบาทครั้งแรกนะเพื่อนจะได้เข้ากลุ่มโบนัสไทม์ไปเลยถาวรนะเพื่อนและเขาก็ยังเพิ่มอัตราการแตกให้อีกร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะจ๊ะเพื่อนจ๋านะใครสนใจก็เร่งได้คอมเมนต์ได้เลยนะเพื่อนนะเออนะก็ไม่มีอะไรมากมาเราก็วันนี้เรามาไต่ rate เบ้นๆนะนะเฮ้ยไม่ใช่ เรามาเอาพกทุนมาห้าสิบหกบาท เล่นไต่ bet งานเพื่อนอ๋อมาก็วันนี้ไต่ตั้งแต่ bet bet ร้อยถึง bet สิบเอ้ยไม่ใช่เอ้ยหยอกเล่นบ้าต้องต้องไต่ไปทีละขั้นเนี่ยเพื่อนนะต้องไต่แบบว่าน้อยๆขึ้นไปเยอะนะไม่ใช่เยอะมาน้อยนะจ๊ะเพื่อนจ๋านะจ๊ะนะจ๊ะโอ้มา อ่ะก็ขอเริ่มที่ bet หนึ่งแล้วกันนะเพื่อนนะ เออ โอเคอายุละเด ว่าเอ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 อะ bet หนึ่งแล้วกันนะเพื่อนมาไม่ได้เสียวาอะไรอยู่แล้วมาวันนี้ก็มาได้ก็มาหน่อยแล้วกันมา อืม หมายให้สวยงามมาต่อหรือเปล่าโอ้โหไม่มี combo อ่ะเพื่อนนะ ไม่ค่อยมี combo เท่าไหร่นะจ๊ะเพื่อนจ๋าโอ้โหห้ากลมไม่มาช่องสองวะ เออมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้สวยงามสองบาทเข้ามาแล้วห้ากลมต่อโอ้โหไม่มีว่ะ ไม่มีว่ะเอ้ยมันเกินไปหรือเปล่าโอ้โหพอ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  รู้แค่ว่าฉันรักเธอ อ่ะมาหน่อยไม่มาเลยเหรอ ไม่มาจริงอ่ะเพื่อน ไม่มาจริงอ่ะอ้าสวยงามแล้วฟรีจะเข้าหรือเปล่าล่ะเฮ้ย มาต่อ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 โอ้โหมันไม่ combo ไหลไปเยอะเลยอ่ะ โอ้ยแม่งทำไมแม่งมันไม่ combo แบบว่าโดดไปเลยวะเพื่อน นะอย่างว่าแหละต้นเกมนั้นเพื่อนเออเราก็ต้องนิ่มๆนวลๆไปก่อนนะเพื่อนเราต้องแบบใจเย็นๆนะเพื่อนแล้วก็ค่อยปั่นไปเรื่อยนะไม่ใช่ใจร้อนนะจ๊ะเพื่อนจ๋านะดอกนี้โอ้โหหมามามาสี่มาเป็นยังไงบอกแล้วเวลามันจะมาก็มาหนักเวลามันจะหายก็หายไปเลยเพื่อนโอ้โหมันเกินไปนะบางทีก็ใจหายเหมือนกันนะเพื่อนเออเฮียนะดอกนี้ได้มาเท่าไหร่เออสี่สิบแปดบาทเพื่อนนะจ๊ะนะจ๊ะไหนจ๊ะเน็ตจ๊ะอืม มาเด็กครับ ก็พอได้อยู่นะเอามาเรื่อยๆนะมาเรื่อยๆนะดอกนี้โอ้โหเฮียวายต่อแต่ไม่มีตัวติดเลยเฮ้ย โอ้โห นะ เดี๋ยวกำไรขึ้นสักร้อยเดี๋ยวกูจะขึ้นไปเป็นสองไม่แน่ไม่แน่เพื่อนนะเออเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องลองจับจังหวะมันให้ดูก่อน จับจังหวะก่อนว่ามันจะ ตอนไหนแตกตอนไหนไม่แตกนะเอ้าไอ้เหี้ยคันตา คันตาแล้วยายล่ะอ่ะยายก็อยู่นาดิเออหยอกเล่นบ้าพูดอะไรเนี่ยเออ คันตาจริงเนี่ยเพื่อน อะไรเข้าตาก็ไม่รู้เนี่ย เอา โอ้โห ก็สำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ผมด้วยละกันนะจ๊ะเพื่อนจ๋านะจ๊ะพี่ๆนะจ๊ะน้องๆนะจ๊ะหนูๆนะหูแล้วดูดิ ห้ากลมช่องสองไม่เข้าไอ้ชิบหาย เกินไปนะเพื่อนเออเกิดปุยมุ้ยเกินไปหัวนะเนี่ยเอ้ย อ๋อ โอเคเอาอยู่เลยเลย วายเอเอวายเอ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  อืมอืมไม่มีแบบ ไม่ไหวแล้วเพื่อนมาขอขึ้น bet สองเลยแล้วกันนะขอสักสามสิบหมุนเพื่อนนะขอเปิดดับเบิลไปเลยนะจ๊ะนายจ๋านะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะโอ้ยมาหน่อยก็ดีมาหน่อยก็ดีเอาแล้วมีจะเข้าหรือเปล่าโอ้โหเฮียไม่ มันมาสองตัวพร้อมนึกว่าจะมีไหลมาต่อเมื่อนะโอ้ยเดี๋ยวดอกนี้มาดิเอามาต่อหรือเปล่าเอามาต่อหรือเปล่าอ้อยมาหน่อยก็ได้มาหน่อยก็ดีอืมสวยงามอ่าสวยงามมาราแปะไปเลยนะแล้ววายสามตัวโอ้โหสามสิบเก้าบาทมาว่ะเฮ้ย มันต้องอย่างงี้อ้าวสวยงามไปเลยดอกนี้ห้าสิบบาทเฮีย นี่แค่ bet สองนะเพื่อน นี่แค่ bet สองนะจ๊ะเรียกน้ำจิ้มน้ำย่อยนะน้ำจิ้มเหมือนเพื่อนเออเฮียตอนนี้ก็มาหนึ่งร้อยบาทแล้วนะแล้วมันก็ลดไปอยู่เหลือเก้าสิบบาทเหมือนเดิมอ่าเฮียเจริญพรนะโยมนะกูขอเพิ่มเป็น bet สามเลยละกันนะสักสามสิบหมุนไปเพื่อนมา โอ้โห เฮียกูลืมเพื่อน ผมลืมไปเลย โอ้โหชิบหายเอ้ยน่าจะขึ้นไป bet สี่ bet ห้าไปเลย ตอนนี้จังหวะมาแล้วเป็นยังไงผมลืมดูโอ้ยไม่น่าเลยนะหกสิบเอ็ดบาทนะดอกนี้โอ้โหถ้าเมื่อกี้ขึ้น bet สี่นะก็ยังได้อยู่นะประมาณสองร้อยได้เลยนะเออโอ้โห ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอะกูเพิ่มให้ตรงนี้เลยละกันเพราะมันเริ่มจะมาแล้วล่ะมันเริ่มจะมาแล้วหรือเปล่าไม่รู้เก้าสิบเก้าบาทมาแล้วโอ้โห เลย my god oh my god oh my god oh my god เอาหนึ่งร้อยแปดบาทโอ้โหยังมันเสียดายทำไมกูไม่ขึ้นไป bet สี่เมื่อกี้วะเฮ้ยโอ้โห เดี๋ยวขึ้น bet ห้าแม่งเลยแม่งหูเพื่อนนะเสียดายอ่ะขอสักทีหมุนไป สวยมาดิวายสามตัวอ้าวแปดสิบบาท โต๊ะตึงโต๊ะตึงโต๊ะตึงโต๊ะโต๊ะตึงโต๊ะตึงโต๊ะโหถ้าเกิดเมื่อกี้ขึ้นไปเป็นหกนะบอกเลยว่า ปังเลยไหมนะเออดอกนี้ได้มาเท่าไหร่แล้วหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทนะเพื่อนโอ้เออก็สำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่อยากรู้เปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมนะก็เร่งใต้คอมเมนต์ได้เลยนะกลุ่มวัฒนธรรมมีไว้ทำไมก็กลุ่มวัฒนธรรมก็จะมีบอกการแจ้งเตือนของแตกการแตกของแต่ละเกมนะเพื่อนและก็ยังมีเวลาบอกด้วยว่าแตกเวลาไหนถึงเวลาไหนด้วยนะจ๊ะเพื่อนจ๋านะแล้วก็ตอนนี้อยู่ช่วงโปรโมชั่นนะเฉพาะยูนใหม่เท่านั้นนะเปิดยูนใหม่ก็มาฝากสามร้อยบาทครั้งแรกจะได้เข้ากลุ่มโบนัสไทม์ไปเลยถาวรนะแล้วเขาก็ยังเพิ่มอัตราการแตกให้เลยร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะเพื่อนนะอืมใครอยากบวกใครอยากไต่ดีก็เร่งใต้คอมเมนต์เลยนะจ๊ะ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 เออไม่ก็เออเอ้าเชี่ยมา bet ห้า เฮ้ย bet แปด เฮ้ยอ่ะถูกแล้ว มาขอสามไปหมุนไปลูกมา ลูกรักของพ่อ มันจะมาไหมอ้าสวยดิ สวยดิอย่างเงี้ย แต่มันมาแบบว่ามันมาแบบว่า ไม่คอมโบเท่าไหร่เลยนะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกบาทเมื่อนะดอกนี้ อ่าสวยงามมาแล้ว
二条
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามบาทเก็บทีนิดทีหน่อยไปเพื่อนเดี๋ยวก็เต็มตุ่มเองนะจ๊ะวันนี้เอาตุ่มเออเอาโอ่งมาใส่ตังเลยนะเออ เก็บทีนิดทีน้อยมันก็เต็มเหมือนกันนะจ๊ะเมื่อจ๋าแต่ช้าหน่อยอย่าไปใจร้อนนะเพื่อนกดพวกเนี้ย ต้องใจเย็นๆแล้วก็มากดมาเล่นเรื่อยๆนะเพื่อนนะเออ นะ ก็ถ้าเกิดคนไหนที่อารมณ์เสียมาแล้วกดอ่ะมันก็เหมือนแบบว่าทำให้ตังเราเสียนั้นเพื่อนเออไม่รู้เป็นทุกคนหรือเปล่าแต่ ผมถือเออถือแล้วแม่งก็หักด้วยนั้นเพื่อนเออเล่นอะไรก็ไม่รู้ นะอุ้ยสวยงามเป็นยังไงดอกอ้าวและสั่นกลัวเป็นไง สองกลมมาต่อ สั่นทำไมสั่นกลัวทำไมเออสวยงามมาดิโอ้โหแล้วไหลต่อเรื่อยๆ เป็นไงดอกนี้ เป็นไงครับดอกนี้เพื่อนนะ โอ้โหสองร้อย สิบสองบาทนะจ๊ะเพื่อนจ๋านะตอนนี้กำไรมาหนึ่งพันบาทแล้วเป็นไงบอกแล้วเก็บทีนิดทีหน่อยมันก็เต็มตุ่มเองนะเพื่อนแล้วมันมาต่อเรื่อยๆเลยว่ะมันมาต่อเรื่อยๆเหมือนกันนะเออ ต่อไปขึ้นเบ็ดสิบดีกว่ามั้ง bet สิบดีกว่าอุ้ยละห้ากลมสวยงาม มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้เพื่อนนะดอกนี้ได้มาเท่าไหร่เออ สองร้อยหกบาทเพื่อนนะนะจ๊ะนายจ๋ามาดี bet สิบไปเลยเฮียมาขอสักห้าสิบหมุนไป เออไปสักห้าสิบหมุนไปอ่ะขอลองปิดเทอร์โบก่อน นะจ๊ะ นะจ๊ะนะจ๊ะโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ลาเบิลโอ้มาที่ยี่สิบสามบาทเข้ามาแล้ว มาหน่อยก็ดีนะ มาหน่อยก็ดีนะเบิ้ล ฟรีเฟอร์ไม่เข้าเลยฮัลโหลเออนะก็เพื่อนๆน้องๆหนูๆคนไหนที่ชมคลิปพี่อยู่นะถ้าเกิดอายุต่ำกว่าสิบแปดปีก็ควรได้รับคำแนะนำนะครับก็ดูเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะไม่แนะนำไม่เล่นเราตามตามบรรยากาศนะ นะจ๊ะเออนะ ก็ ไม่มีอะไรมากเพื่อนก็อยากให้เพื่อนกดไลค์กด subscribe กดแชร์หน่อยนะจ๊ะจะได้มีกำลังใจทำเกมต่อไปเพื่อนโอ้โห นะใครอยากให้เล่นเกมอะไรนะทุนเท่าไหร่คอมเมนต์ขอกันไว้ได้เลยนะเพื่อนนะเดี๋ยวจะทำคลิปให้เตอะ เดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูนะเพื่อนนะเออนะ แล้วตอนนี้กำไรมาเหลือหนึ่งพันหนึ่งร้อย เป็นยังไง อาการมันเป็นยังไง อาการเป็นยังไงมันเงียบขนาดนี้เอ้ยมันเกินไปหรือเปล่าเก้าบาทเว้ย ก็ เพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะที่แบบว่า เอออยากรู้เปอร์เซ็นต์การแตกนะเพื่อนก็อย่าลืมลิงก์ใต้คอมเมนต์ละกันนะจ๊ะ พูดแบบว่า แบะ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 เออเชี่ย โอ้โห เปิดเทอร์โบเลยแล้วกันนะ มันช้าเพื่อนมันทนไม่ไหวจริงนะ มันช้าจริงเพื่อนนะแบบว่า มาไม่ได้อะ มันมาไม่ได้อะนะเพื่อนเอาแล้วเงียบเลยอ่ะแล้วเงียบไปเลยนะจ๊ะเพื่อนจ๋า นะจ๊ะนายจ๋านะจ๊ะนายจ๋าเอาแล้วเงียบไปเลยเอ้ยฮัลโหล สวย โอ้โหขอไหลต่อเรื่อยๆได้ป่ะสองหมุนเนี้ยสองหมุนเนี้ยไหลต่อเรื่อยๆไปหมุนสุดท้ายไปโอ้โหเหี้ย กูกดเองก็ได้นะ อ่ะขอสิบหมุนไป นะขอสิบหมุนไปนะมันต้องมาแล้วล่ะนะเออไม่มากูจะเลิกแล้วแม่ง เพื่อนๆนะอืมมันเคี้ยวแล้วน่ะ มันเคี้ยวแล้วเนี่ยอ่าสวยงามเจ็ดสิบหกบาทเข้ามาโอ้ยแล้วไป ไหลต่อเรื่อยๆนะเออ เอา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 มาดิเอาก็ไปอาบน้ำดิเราโอ้ยแล้วดอกนี้ห้าขีดมาว่ะ โอ้ยดอกสุดท้ายพอดีเลยเป็นไงเพื่อน สุดท้ายแฟนสวยหรือเปล่าแต่สุดท้ายเนี้ยรวยเออโอ้โหแม่งบั๊กหรือเปล่าก็ไม่รู้นะไต่เบ็ดไปมั่วแล้วกันไต่เบ็ดเล่นๆนะเพื่อนก็เหมือนไต่กระไดอะทำไมหรอนะเอานะเพื่อนโอ้โหแล้วดอกนี้ได้มาหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามบาทนะจ๊ะเพื่อน โอ้ยเหี้ยไม่น่าเชื่อมาถึงก็ ไอ้เหี้ยมันแบบว่าอยู่ๆมันก็มาเลยอะตอนนี้กำไรก็มาสองพันหนึ่งร้อยบาทอ่ะผมขอเก็บ กดเศษหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดบาทให้หมดแล้วกันนะจ๊ะเพื่อนจ๋านะ มาดิ ต้องมาแหละนะ กดรัวๆไปหมุนทิ้งไปเลยสองพันบาทก็พอได้แล้วนะโอ้ยแล้วดอกนี้ขอหมามาหมามาช่องแรกขอเหอะถ้าเกิดมึงจะให้กูนะขอเหอะขอเหอะนะเอ้ยเหี้ยมันไม่อ้าวยังมีลุ้นยังมีลุ้นจ้าเพื่อนยังมีลุ้นโอ้โหแล้วหมามาช่องแรกต้องมาแล้วล่ะว้าวมาจนได้เหี้ยเก้าร้อยบาท โอ้โหมาจนได้นะจ้านายจ้าโอ้ย มันก็ดาอยู่ล่ะ มันก็เข้าตาอยู่นะเพื่อนนะแล้วดอกนี้มาแล้วไหร่เออหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบแปดบาทโอ้โห มา เอา เอา เหมือนมันไม่อยากให้ผมเลิกเลยว่ะ อ่านเพื่อนหรือมันไม่อยากให้ผมเลิกละยังไง มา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 โอ้โหยังไงต่อสิบสองบาทก็มาเลยยี่สิบบาทก็มาแล้ววายสองตัวสวย มาใหม่ไม่มีตัวต่อแล้วเว้ยเฮ้ย ทำไมไม่มีตัวต่อละเพื่อนนะโอ้โหเสียใจหมดแล้วนะนะจ๊ะ อ่ะกดเบ็ดได้หมดแล้วกันนะเพื่อนนะจ๊ะนะอ้าวเฮียมันยังมันยังยื้ออยู่นะ มันยังยื้ออยู่นะกูบอกว่ากูจะกดให้หมดนะเนี่ย อ้าวเฮีย ค้างไปเลย ค้างไปเลยเพื่อน มันค้างไปเลยเออมัน มันเขี้ยวอ่ะเฮ้ย เอายังมาอีกเหรอ ยังมาอีกเหรอ มึงยังหน้าด้านอีกเหรอ มึงยังโอ้โหสิบเจ็ดบาทอีกเหรอ ขอแบบแตกเบ็ดพันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเหลือหกบาทสุดท้าย หกบาทสุดท้ายมึงจะไม่มีวันได้เกิดเองนะครับ อ่าโอเคไม่เป็นไรนะ ก็ถอนสักสามพันถ้วนเลยแล้วกันนะเพื่อนได้กำไรมาพอสมควรเหมือนกันนะเพราะทุนมาแค่ห้าสิบหกบาทเท่านั้นเองนะเพื่อนอ่าสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะเพื่อนก็ใครที่ชมคลิปผมจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ผมด้วยแล้วกันนะเพื่อนนะเออนะสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มโบนัสไทม์นั้นเพื่อนก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะเออกลุ่มโบนัสไทม์ก็จะมีบอกเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมนะเพื่อนแล้วก็ยังมีเพื่อนๆในกลุ่มคอยแชร์เกมแตกมาให้เราดูหลากหลายเกมเลยนะและก็ยังมีเวลาบอกด้วยว่าแตกเวลาไหนถึงเวลาไหนด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋านะจ๊ะนะจ๊ะแล้วก็ยุทธใหม่นะเพื่อนสมัครยุทธใหม่เปิดก็มาฝากสามร้อยบาทครั้งแรกนะ เขาจะให้อัตราการแตกเลยเพิ่มอัตราการแตกเลยร้อยเปอร์เซ็นต์นะแล้วเขาก็ยังเพิ่มแล้วเขาก็ยังให้เข้ากลุ่มวัฒนธรรมอีกร้อย แบบว่าถาวรเลยละกันนะเพื่อนเออนะก็อย่าลืมลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยละกันนะเพื่อนก็วันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย เอาบายบายไปแล้วครับเพื่อนๆเอาจะเอา